หนังของพี่เวียร์เนี่ยผมได้ดูมาเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวมนต์รักนักพากย์7 เต็ม 10 บวกมีสปอยนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำว่าให้ไปดูก่อนนะครับ จากชื่อเรื่องเนี้ย ค่อนข้างจะโรแมนติกนะ มนต์รักเนี่ยไอ้คำเนี้ยหากใช้ในหนังหรือสื่ออะไรเนี่ย มันยังประยุกต์ปรับใช้ได้เรื่อยๆอ่ะมันคำอมตะเหมือนกันนะ ส่วนตัวเนี่ยหากพูดถึงไอ้หนังกลางแปลงหรือหนังขายยาเนี่ย ผมก็มีอดีตนะ ตอนประมาณยังไม่ถึง10 ขวบมั้ง เคยแบบไปดูหนังล้อมผ้า แต่ญาติผมบอกเลยว่าหากหนังขายยาเนี่ย แกจะไม่ไปดูเลย แต่โชคดีว่ามันไม่ขายยาผมเลยได้ไปดูด้วย วันนั้นเป็นหนังเรื่อง The Lord of the Ring ภาค 3 ดูไม่ถึงครึ่งเรื่องหลับ ตื่นมาอีกทีเช้าแล้วอ่ะ อยู่บ้านแล้วอ่ะ แต่พูดถึงประสบการณ์ในวันนั้นอ่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าดีมาก และไม่มีวันที่ผมจะลืมประสบการณ์วันนั้นเด็ดขาด แล้วเรื่องเนี้ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์แบบนั้นที่แบบว่าดีมากสำหรับผมอ่ะ ดังนั้นแล้วไอ้การรีวิวเรื่องนี้ 7 คะแนนสำหรับผมนี่คือ มันเป็นคะแนนของความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนะ แต่ความรู้สึกของผมก็ดันได้แค่นี้แหละ รีวิวดูภาพรวมนะครับ นี่คือหนังที่บทดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะคมได้มากกว่านี้ รายละเอียดบางอย่าง มันยังทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้คนในเรื่องเนี้ยอยู่ในยุคประมาณ 70 80 ไม่ได้อะแต่สิ่งที่ชดเชยและดีงามที่สุดคือ การที่ตัวละครนั่งให้เสียงพากย์หนังที่กำลังฉายบนพื้นผ้าใบและคนมามุงดูอ่ะมันให้อารมณ์ร่วมสำหรับผมแบบว่าดีงามมากๆเลยนะรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบอย่างแรก นักแสดงครับ นักแสดงเรื่องนี้นะ ผมรู้สึกว่าไม่มีใครติดขัดสำหรับผมอ่ะพี่เวียเนี่ย ผมไม่ได้ดูหนังของแกมาแบบนานนานมากแล้วนะแต่พอมาดูปุ๊บ ผมชอบตัวละครมันที่ของแกว่ะ คนคิดเครียดสูบบุหรี่จัดๆการแสดงท่าทางวิธีการจับบุหรี่ ต่อไปคืออารมณ์ร่วมของหนังครับ ถึงบทอาจจะไม่คมแต่ผมรู้สึกว่าหลายๆ สิ่งหลายอย่างอย่างไอการพากย์หนังของตัวละครผ่านพื้นผ้าใบเนี่ยไอจังหวะอย่างเงี้ยผมอินมากเลย ซึ่งผมมองว่าหนังเรื่องนี้นะ มีหัวใจสำคัญอยู่ประมาณ 3 อย่าง อย่างแรกคือ เรื่องนักพากย์ในอดีต ที่มาถึงจุดจุดหนึ่งต้องผ่านการเปลี่ยนแปลง 2. เรื่องความรัก 3. เรื่องวิถีชีวิตที่อยู่ในช่วงเวลานั้นๆ ผมว่า part ของการนำเสนอนักพากย์ที่ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนี่ย มันดีมากสำหรับเรื่องนี้นะ และเรื่องวิถีชีวิตของนักพากย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ผมสนุกกับตัวละครสนุกกับการเดินทาง อินกับส่วนนู้นอินกับส่วนนี้ หรือบางครั้งผมเอาใจช่วยบางช่วงเวลาของตัวละครที่แบบเขารบๆกันอยู่อย่างเงี้ย ดันไปเชิญให้ไปพากย์หนังกลางแปลงทั้งนั้นอ่ะ <laughs> บ้าบอใช่ไหมเลย แต่ <laughs> มันเป็นอาชีพอะจ้างมาก็ต้องไปใช่ไหมล่ะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนสมัยเนี้ยที่แบบว่าแชร์แล้วรู้กันว่า ตรงเนี้ยกำลังรบกันอยู่นะ อย่าเข้าไปนะ หรือบางครั้งเนี่ยไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่แบบว่าเซียนอะมาดูหนังกินเหล้าพร้อมจะมีเรื่องในทุกเวลา ถ้าไม่เด็ดเดี่ยวพอไม่กล้าพอ และไม่มีความสามารถพอ ผมรู้สึกว่าการทำงานในอาชีพแบบเนี้ย มันยากเหมือนกันนะ มันเป็นอาชีพที่แบบว่าค่อนข้างจะเสี่ยง ต่อมาคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเฉยๆนะครับ เฉยๆในที่นี้คือผมไม่ได้ชอบเป็นพิเศษหรือไม่ได้เกลียดมันอยู่ระหว่างกลางเป๊ะๆเลยอย่างแรกคือ part ของความรักครับเรื่องนี้นะจะมีนางเอกอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแขซึ่ง มันมีความรักของคนนู้นคนนี้มาแบบมารุมมาตุ้มมากเขาเหมือนพยายามจะดันให้ส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนหลักของเรื่องบางช่วงแต่สุดท้ายมันก็เบาบางไปซึ่งด้าน part ความรักของหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์นะผมรู้สึกว่าเป็น part ที่มีน้อยกว่านี้ก็ได้หรือไม่ต้องมีเลยก็ได้เอาไปเล่าส่วนของวิถีชีวิตนักพากย์หรือการเปลี่ยนแปลงของนักพากย์ในยุคสมัยต่างๆผมมันน่าจะดูดีและดู impact มากกว่านี้ในด้านเนื้อหาที่เขาพยายามจะนำเสนอมานะและรูปแบบการแสดงออกถึงด้านความรักมันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือวัยรุ่นยุค 70-80 ที่กำลังจีบกันทะเลาะกันเรื่องความรักเลยอ่ะมันเหมือนกับ วัยรุ่นแถวบ้านผมอะที่บางทีก็ทะเลาะกันตีกันแล้วก็คืนดีกัน part ความรักของเรื่องนี้มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้อินไม่ได้มีความอะไรขนาดนั้นเลยอะต่อไปคือพอพูดถึงหนังและเป็นหนังแบบย้อนยุคเนี่ยอย่างแรกที่ผมนึกถึงคือ ความ real ความสมจริงให้มากที่สุดแต่บทบางจังหวะบางช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นหนังซิทคอมมันเหมือนเป็นหนังยุคสมัยใหม่ที่แบบเติมแต่งให้มันดูแบบจงใจฮาๆไปเลยอะซึ่งผมขำไหมขำอยู่แหละไม่ถึงกับเงียบกิ๊บแต่โดย mood tone หรือองค์รวมของหนังทั้งหมดอะผมรู้สึกว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยปรับไม่ให้มีเลยก็ได้ในความคิดผมอะไอ้ตอนที่หัวหน้านักพากย์มันกำลังไปหาตะลุงสามารถที่รถอะมันดูเป็นหนังซีรีส์ซิทคอมแบบฮาๆมันไม่ดูแบบ เป็นหนังชีวิต real ๆกับพวกนักพากย์เท่าไหร่อะแล้วก็มีหลายช่วงเลยที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นซีรีส์มากกว่าหนังอะเขาอาจจะแบบอยากทำพวกเนี้ยเป็นซีรีส์มากกว่าหนังก็ได้หรือผู้กำกับ ทีมงานเนี่ยอาจจะแบบเก่งด้านซีรีส์มากกว่าหนังไม่ค่อยทำหนังอย่างเงี้ยเท่าไหร่ถามว่าขัดใจมากไหมไม่ได้ขัดใจขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าหนังไอ้แนวย้อนยุคเนี้ยนะผมต้องการความ real ที่มันมากกว่านี้ให้เรารู้สึกว่าเราอะไปอยู่ในยุคสมัยนั้นจริงๆอะ ต่อไปคือ รายละเอียดครับรายละเอียดในที่นี้คือผมไม่นับไอ้พวก สิ่งของประกอบฉากหรืออะไรที่มาทำให้เรื่องเนี้ยดูสมกับเป็นยุค 70-80 มากขึ้นนะเพราะว่ามันจำกัดความเรื่องงบประมาณไงพอพูดถึงเรื่องงบปุ๊บ นั่นแหละรู้เรื่องกันนะ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการนำเสนอตัวละครของนักแสดงมากกว่า ซึ่งผมบอกแล้วว่าส่วนของนักแสดงอ่ะผมชอบแต่สิ่งที่ผมรู้สึกเฉยๆคือ วิธีการนำเสนอของเขาที่ทำให้ตัวละครบางตัวดูเหมือนวัยรุ่นแถวบ้านผมมากกว่าวัยรุ่นยุค 70-80 น่ะทั้งกิริยาท่าทางหรือรูปประโยคคำพูดที่พูดออกมา อย่างเช่นมีคำพูดบางคำพูดที่ผมรู้สึกว่า นี่มันยุค 70-80 จริงป่ะอย่างคำว่าฮิตเนี่ย ถ้าแปลความหมายเป็นไทยคือความนิยมใช่ป่ะซึ่งมันดูแบบทันสมัยเกินไปป่ะบางตัวละครพูดแบบว่าผมอยากฮิตดังระเบิด มันใช่คำของยุคสมัยนั้นจริงๆหรือเปล่าเนาะ หรือบางครั้งตัวละครบางตัวก็พูดคำว่าเฮียออกมาหลายคนคือพูดคำว่าเฮียออกมาเลยซึ่งผมคิดว่า เฮ้ย มันใช่ป่าวะคำว่าเฮียเนี่ยมันนิยมตั้งแต่สมัย 70 80 เลยเหรอ ถ้าให้ยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างหนังเรื่องอันธพาลนะครับ อยู่ในยุคที่ใกล้เคียงกันที่สุดแล้ว แต่ไอ้เรื่องนั้นนะ ผมดูแล้วผมอินนะ ผมเชื่อเลยนะว่าทุกคนในเรื่องอ่ะ อยู่ในช่วงเวลานั้นจริงๆ แต่พอมาเป็นเรื่องนี้ปุ๊บ ผมรู้สึกว่า ไม่อ่ะ ดูเหมือนวัยรุ่นแถวบ้านนี่กำลังไปเล่นหนังย้อนยุคแต่ ยังลืมสำเนียงเก่าๆไว้อยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้ผมเชื่อไม่ได้เลยว่าไอ้นักพากย์พวกเนี้ยมันกำลังอยู่ในยุคสมัย 70 80 จริงๆอ่ะ มันทำให้ผมคิดตลอดว่า มันก็เป็นแค่หนังที่เขา แสดงออกมาแค่นั้นเอง สรุปคือถึงผมจะบ่นไปพอสมควรแต่มันก็ไม่มีสิ่งไหนเลยที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบในเรื่องนี้นะ โดยรวมทั้งหมดผมก็ยังชอบเรื่องนี้อยู่ดีอ่ะ เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูสำหรับผม และอาจจะหลายๆคนก็ได้ลองไปดูก่อนครับ คุณอาจจะชอบมากกว่าผมก็ได้ หรืออาจจะไม่ชอบยิ่งกว่าผมก็ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ บาย